การทำก้อนเชื้อเห็ดตอนวิธีกองขี้เลื่อยและการระบายแก๊สก่อนอัดก้อนช่วยให้ก้อนไม่เสีย สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้เราจะ มาอธิบาย วิธีในการ กองขี้เลื่อยนะครับสำหรับในการช่วงนี้ว่าเราหมักขี้เลื่อย จะเรียกว่าหมักแล้วกันบางบางท่านคือใช้แค่ ผสม วันนี้ แล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งคือก็ เอามาอัดก้อนเลย คือ ก็เพื่อให้ความชื้น ในขี้เลื่อยเนี่ยสม่ำเสมอ แต่ทีนี้ วิธีในการกอง กองขี้เลื่อย ในการผสมเสร็จ ให้ความชื้นเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้ สำหรับ รอเพื่อจะ กรอกใส่ถุงในวันต่อไปนะครับ ก็จะมีสองแบบ ที่ ให้ดูนะครับ คือ ถ้าเกิดว่าเป็น แบบที่หนึ่งเนี่ยมีแบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง แบบที่หนึ่งเนี่ยกองเป็นกองภูเขาใหญ่ๆเลย ยิ่งถ้าทำปริมาณมากๆแล้ว กองใน ลักษณะแบบเนี้ย คือ อากาศเข้า คือเวลาเรา เราผสมขี้เลื่อยเสร็จแล้ว ให้ความชื้นเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อย ให้ ใส่ลำใส่อาหารทั้งหมดเข้าไป แล้วเรากองขี้เลื่อยเป็นแบบสูงแบบเนี้ย เวลาอากาศ คือกองไว้เสร็จอากาศมันจะเข้าได้แค่เฉพาะเนี่ย ผิวด้านนอก นะครับ และส่วนยิ่งถ้าเกิดว่ากองใหญ่ๆเนี่ยตรงกลางเนี่ย ส่วนตรงเนี้ย ใจกลางกองเลย อ่ามันจะเป็นแบบจุดอับอากาศ แล้วเจ้าตรงเนี้ยที่อากาศไม่สามารถเข้าไปด้านเข้าไปถึงจุดตรงใจกลางกองเนี่ยได้เนี่ย คือตรงเนี้ย พอมันอับอากาศเสร็จมันจะเกิดเป็น ผมก็ไม่รู้ว่า เขาเรียกแบคทีเรียหรือเป็นเชื้อราที่ อ ชอบแบบอับอากาศเนาะ ก็คือแต่รู้ว่าพอเวลาตรงเนี้ย คืออากาศเขาเข้าไม่ถึงเนี่ย ส่วนตรงเนี้ยจะเกิดอาการเป็น ขี้เลื่อยจะเป็นขาวๆแล้วก็ออกเป็นสีขาวๆสีซีดๆแล้วก็จะเกิดอาการเหม็นเปรี้ยว จุดตรงเนี้ยจุดที่อากาศเข้ามาไม่ถึงตรงเนี้ย อ่ะตัวเนี้ยถ้าเราเอา ไปกรอกลงถุงเลย ตรงเนี้ยจะก่อให้เกิดส่วนใหญ่จะก่อให้เกิด เป็นราเขียวราส้ม ยิ่งถ้าเกิดท่านที่ ขี้เลื่อยที่เอามาทำเนี่ยคือไม่ได้ผ่าน การหมักการกลับกอง มาระยะหนึ่งเนี่ยคือเอาขี้เลื่อยใหม่ๆมาตรงเนี้ย จะทำให้ เป็นราเขียวราส้มได้ง่าย ถ้าเราไม่ได้ระบายแก๊สให้ดีอ่าก็จะมีสองวิธีวันนี้จะมานำเสนอการกองขี้เลื่อยแล้วก็อ่า เป็นการวิธีในการระบายแก๊สก่อนที่เราจะ ไปกรอกใส่ถุงแล้วก็ อัดอ่าแล้วก็นึ่งนะครับอ่ะ ก็เป็น ถ้าเป็นวิธีเนี้ยอ่ะจุดตรงเนี้ย จุดตรงใจกลางกอง จะมีปัญหาก็คือเกิดอาการเหม็นเปรี้ยวแล้วถ้าเกิดเราอัดลงถุงเนี่ยปัญหา จะเกิดราเขียวราส้มได้ง่าย สำหรับท่านที่ทำแบบนี้ที่ผมทดลองทำแล้วก็เจอปัญหาเหมือนกัน คือพอข้ามคืนเนี่ยตรงเนี้ย จะมีอาการเหม็นเปรี้ยวอ่าแล้วพอเราไปกรอกใส่ถุงก็ นั่นแหละครับก็โอกาสที่เกิดราเขียวราส้มง่ายๆ อ่าได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าก็ มาทดลองทำ ใน การกองขี้เลื่อย อ่าไว้ วิธีที่สอง ซึ่ง วิธีเนี้ย ได้ผลดีคือเปอร์เซ็นต์เสียของก้อน ค่อนข้างที่จะน้อย อ่าแทบจะไม่มีเลย แต่ว่าผมใช้วิธีในการ หมัก ขี้เลื่อย ให้อ่าคลายความร้อนหมักกลับไปกลับมาก่อนที่ จะมาผสมแล้วก็ อัดลงก้อนด้วยนะครับอ่ะ กับวิธีนี้ที่ลองทำ ก็คือกองเป็นแนวยาวเป็นหลังเต่าแบบนี้ก็คือ ความกว้างของ กองเนี่ย ไม่เกินหนึ่งเมตร ยาวเนี่ยไม่จำกัดเราจะยาวเท่าไหร่ก็ได้ตามพื้นที่ที่เรามีแต่ความสูงเนี่ย ไม่ควรเกิน ไม่ควรเกินแปดสิบเซนนะครับก็กองแบบนี้ด้านข้างบางท่านคืออย่างของผมเนี่ยคือจะเอาผ้าใบ ปิดด้านข้างด้วยเพราะว่า มีทั้งสุนัขทั้งแมวอะไรเยอะแล้วก็ ไม่ได้เป็นพื้นที่ปิดก็คือ เดี๋ยวมีลมมีอะไรมาก็คือจะกันแล้วก็เปิดตรงกลางเอาไว้ นะครับอ่ะอันเนี้ยวิธีเนี้ย จะได้ผลดีตรงใจกลางกอง คือพอเรากองเนี่ยความกว้างไม่เยอะมาก ไม่เกินหนึ่งเมตร อ่าอากาศจะซึมเข้าผ่าน ได้ทั้งหมดทั้งเพราะว่าคือความกว้างเราไม่เยอะ อาอากาศจะเข้าได้ตรงใจกลางกองเนี่ย จะไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว ไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวและไม่เกิดเป็นขี้เลื่อยที่เป็นออกขาวๆ คือทั้งกองเนี่ยจะลักษณะที่ใกล้ใกล้เคียงกันแล้ว ความร้อนจะคือแค่อุ่นๆ ภายในกองทั้งหมดในกรณีที่เราหมักขี้เลื่อยมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ จนได้ที่แล้วเรามากองข้ามข้ามคืนไว้เนี่ยคือขี้เลื่อยภายในเนี่ยจะแค่ประมาณอุ่นๆไม่ได้เกิดความร้อนมากมากนะครับอ่ะ ก็คือจะทำวิธีนี้แล้วได้ผลดีก็คือ อ่าอย่างที่บอกอ่า ความกว้างของการกอง กองขี้เลื่อยคือไม่เกินหนึ่งเมตรยาวไม่จำกัดแล้วก็ ส่วนสูงความสูงของกองไม่เกินแปดสิบเซนอ่ะนะครับก็คือแนะนำให้ใช้วิธีที่สอง กองแบบนี้แล้ว เปอร์เซ็นต์เสียของก้อน จะน้อยลงนะครับอ่ะลองไปทำกันดูเดี๋ยวไปดูอ่า กับวิธีจริงที่ผมทำกันนะครับ ก็หลังจากที่ว่าเรารู้เหตุผลแล้วว่าทำไมเราต้องกองเป็นแนวยาวนะครับอ่ะก็มาดู อ่าวิธีทำจริงๆกันเลย อ่ะก็ผมก็กองแบบในที่อธิบายข้างต้นไว้ก็คือเป็นแนวยาวๆนี้แบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ผมเอามีผ้าใบกันด้านข้างด้วยคืออ่าพื้นที่คือมันมีลมแล้วก็มีทั้งสุนัขแล้วก็พวกแมวนะครับเดี๋ยวเขาจะมาคุยเล่นนะครับอ่ะก็จะเปิดใจกลางตรงกลางไว้ เพื่อให้ อ่าอากาศเขา ผ่านได้ถ่ายเทออกได้นะครับอ่ะก็เป็น มาดูอีก เทคนิคหนึ่งที่ว่า ระบายแก๊สก่อนที่เราจะ อัด ลงถุงนะครับก็คือกรอกขี้เลื่อยใส่ถุงแล้วก็ อัดเป็นก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ก็หลังจากกองที่เรากองข้ามคืนไว้หนึ่งคืน อบอกก่อนนะครับว่าขี้เลื่อยที่ผมทำอันนี้เนี่ยคือผ่านการหมักจน ความร้อนคือแทบจะไม่มีแล้วแล้วก็มาผสมอาหาร แล้วก็ มากอง เพียงแค่คืนเดียว นะครับ ก็ กระจายกองออกแบบนี้ครับ ให้เหลือบางๆเลย นะครับกระจายออกหมดเลย เกลี่ยออกให้เหลือบางๆ เพื่อเป็นการระบายความร้อนระบายแก๊สคือที่เกิดจาก กิจกรรมของ จุลินทรีย์แล้วกันเนาะอ่ะเรียกประมาณอย่างนี้แล้วกัน คือภายในกองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราผ่านการหมักมาแล้วเนี่ยภายในกองเนี่ยจะมีความร้อนที่เป็นคือรู้สึกว่าจับดูรู้สึกจะแค่อุ่นๆไม่ถึงกับขั้นร้อนมากจนเกิดเป็นควันนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะเอาเทอร์โมมิเตอร์มา มาวัดให้ดูโดยประมาณ นะครับอ่ากลางกอง อ่า อุณหภูมิจะแค่ประมาณอุ่นๆจากอุณหภูมิปกติ อ่าเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ อ่ามาดูที่เทอร์โมมิเตอร์ที่วัดไว้ อ่าที่ ที่ไว้กลางกองนะครับก็ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง องศานะครับ อ่าอันนี้เป็นช่วงเช้า ก็ถ้าจับขี้เลื่อยก็จะประมาณอุ่นๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเทียบกับตัว อุณหภูมิทั่วไป นะครับ นะ ก็จากอุณหภูมิทั่วไปในกองขี้เลื่อยก็ประมาณ สามสิบสอง อ่าในอุณหภูมิ ที่อยู่ตอนนี้นะตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ อ่ะ เนี่ยครับอ่าประมาณ ยี่สิบเก้า เนาะก็คืออุ่นๆกว่าอุณหภูมิปกตินิดหนึ่งเนี่ยครับก็ประมาณเนี้ย อ่ะมันจะรู้สึกอุ่นๆแต่รู้สึกอุ่นๆเนี่ยคือตอนเช้าก่อนทำขี้เลื่อยไอ้ก่อนทำก้อนก็คือจะมาเนี่ยกระจายกองแล้ว ก็ ใช้วิธีเดินลุยเอาแบบนี้ครับ กับ ขี้เลื่อย เพื่อคลายความร้อนที่มีอยู่เนี่ย ให้หมดไปหรือเป็นการคือระบายแก๊ส ที่อยู่ใน ขี้เลื่อยเนี่ย ให้ระเหยออกไป คือจนกับ จะใช้เวลาโดยประมาณก็คือเนี่ยผมจะกระจายกองและทิ้งไว้ประมาณสักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็เนี่ยครับอ่ะสักสิบนาทีสิบห้านาทีก็มาเดิน วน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 แบบเนี้ย ลุยแบบเนี้ย เพื่อเขาให้ได้อากาศและเขาให้แก๊สที่อยู่ด้านในเนี่ยอ่ะระเหยออก นะครับอ่ะมาดู ตอนท้าย อ่ะอุณหภูมิก็จะอยู่เนี่ยประมาณ ลดลงมาแล้ว อ่า เหลือประมาณสามสิบองศาก็ใกล้เคียงกับอุณหภูมิ ทั่วไปนะครับก็จับดูขี้เลื่อยก็โอเคไม่มีความร้อนแล้ว อ่าปกติแล้วเนี่ยแหละครับ ประมาณทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง อ่าถ้าเกิดประมาณอย่างเงี้ยเราก็สามารถ อ่าเรากระจายกองไว้แบบเนี้ยทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอ่าเมื่อพอเย็นแบบเนี้ยแล้วก็ ก็เนี่ยครับ อันนี้ผม ลุยซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทีนี้ก็ อ่ารวมกองแล้วก็ อัดใส่ถุง บรรจุใส่ถุงอัด อ่าทำเป็นก้อนเชื้อเห็ดได้เลยนะครับ อ่า ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ โดยประมาณ อ่าก็ดูที่ขี้เลื่อยนะครับ ก็คือให้มันเย็นตัว คือกระจายกองให้มันเย็นตัว แล้วทีนี้ก็ เราสามารถกองรวมได้ แล้วก็ อ่า กรอกใส่ถุง แล้วก็ ทำก้อนได้เลยนะครับ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมมาใช้แล้ว โอเค ได้ผลดี ก้อนเสีย อ่า แทบจะไม่มีนะครับ ก็คือไม่เป็นราเขียว ราส้ม นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่า ก่อนที่จะไปเป็น อ่า จะมากองไว้แบบนี้ ก็คือผ่านการหมักขี้เลื่อย คือกลับไปกลับมา จนความร้อนแทบจะไม่มีแล้ว แล้วถึงจะ เอามา ผสมกับอาหาร แล้วก็ มาทำก้อนนะครับ อ่ะ ก็เนี่ยครับ กองสามารถกองรวม แล้วก็ อ่า ใส่เครื่องกรอกลงถุง ทำก้อนได้เลย ก็เป็นสองเทคนิคนะครับ ก็คือ อ่า วิธีการกองขี้เลื่อย เพื่อไม่ให้อับอากาศ แล้วก็ ระบายแก๊ส ให้ไม่มีความร้อนก่อนที่เราจะกรอกลงถุง ก็ทดลองไปทำกันดูนะครับ อ่ะ บางท่านที่เจอปัญหาราเขียวราส้ม แล้วก็ เชื้อเดินแล้วเป็นแบบ กุดๆเดินช้า อ่ะ ลองไปทำวิธีแบบที่ผมนำเสนอนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามช่อง Tawan Janjao farm กันด้วยนะครับ มีคลิปดีๆ มีเทคนิคดีๆ ก็จะมานำเสนอกันอีกนะครับ หลังจากกองเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มากรอกลงถุงบรรจุทำก้อน ได้ปกตินะครับ เอาไปลองทำกันดูนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม